ครับกราบสวัสดีนะครับวันที่หนึ่งตุลานะครับเดือนสิบนะครับสองห้าหกสี่นะครับกับผมให้เป็นแนวทางนะครับเป็นสะพานให้ท่านไต่นะครับ ให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ อาใช้โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe แจ้งเตือนนะครับท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับให้ท่านจับหลักนะครับผมให้หางเดียวสามตัวสามตัวตัดนะครับให้ท่านชอบตัวไหนก็ตัดเอาสับเอานะครับ อ่าผมไม่อยากวางเลขหลายตัวนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับมีทั้งเข้าแล้วก็มีทั้งหลุดมีทั้งได้แล้วก็มีทั้งเสียนะครับอ่าโปรดพิจารณญาณนะครับอ่านะครับ อ่านะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ อ่าผมขอขอฝากอ่าไว้ด้วยนะครับ ให้ท่านติดตามเอานะครับ มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับไม่สนับสนุนการเล่นนะครับเล่นก็ให้มีสตินะครับ โปรดพิจารณญาณนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับขอให้ท่าน เฮงๆนะครับสาธุสาธุสาธุ